ลูกตาลยัดไส้หมูสับว่าแปลกแล้ว เอามาต้มเป็นแกงจืดยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ วันนี้แม่มีเมนูชื่อแปลกอย่าง แกงจืดสาวน้อยหน้าหวานมาทำให้ดูค่ะ สูตรนี้จากนิตยสารแม่บ้านเล่ม 148 ปีพ.ศ. 2527 รสชาติจะเป็นยังไง แล้วทำไมเรียกสาวน้อยหน้าหวาน มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เลือกลูกตาลอ่อนๆ หวานนุ่มกำลังดี เจาะรูตรงหัวแล้วเก็บเอาน้ำไว้สำหรับต้มน้ำซุป ส่วนเนื้อลูกตาลเอาไว้ยัดไส้ สับกุ้งผสมกับเนื้อหมูและสามเกลอที่โขลกไว้ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อย เคล้าให้เข้ากัน แล้วยัดไส้ใส่ในลูกตาลให้เต็มลูก ตั้งหม้อใส่น้ำซุป แล้วใส่น้ำลูกตาลอ่อนที่เก็บไว้ลงไป ตั้งไฟให้เดือด เพิ่มความหอมด้วยสามเกลอโขลก ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วใส่ลูกตาลยัดไส้ หัวใจหมู และกุ้งสดลงไปต้มจนสุก ใส่ต้นหอม ตักใส่ถ้วย โรยกระเทียมเจียวและผักชี เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงจืดสาวน้อยหน้าหวาน ที่ได้ชื่อนี้เพราะสมัยก่อนมักชมสาวสวยหน้าหวานว่าหวานเหมือนลูกตาลเฉาะ ทำให้แกงจืดลูกตาลยัดไส้ชามนี้ได้ชื่อว่าแกงจืดสาวน้อยหน้าหวานนั่นเอง ส่วนรสชาติก็เป็นรสหวานนำ เค็มตาม สดชื่นกลมกล่อม รสหวานอ่อนๆ แต่ไม่ได้หวานจนเป็นอาหารหวาน ได้ความหวานจากน้ำลูกตาลอ่อนและสามเกลอโขลก ส่วนลูกตาลยัดไส้ก็หวานนุ่มเข้ากันได้ดี เมนูโบราณน่ากินแบบนี้ลองเอาไปทำตามกันได้นะ